สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดู ทรัพย์อีกหนึ่งแปลงครับเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ7หลัง7 unit นะครับ เจ้าของฝากขายก็ ราคาอยู่ที่65ล้านบาทนะครับ65ล้านบาท7หลังนะฮะดีราคาดีนะฮะก็ผมคิดว่าน่าจะสัก นะ10-20 ปีก็คืนทุนนะ10-20 ปีคืนทุนแต่อย่าลืมนะครับว่าที่ดินพัทยาเนี่ยนะครับราคาค่อนข้างจะไปไกลนะเพราะว่า 4-5 ปี ก็ราคามูลค่าที่ดินก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละนะครับที่เหลือก็กำไรนะฮะถ้าที่สนใจนะครับ พูลวิลล่า7 unit นะครับพัทยาใต้นะฮะพระตำหนัก5สนใจติดต่อได้ครับ65ล้านบาทสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ บรรยากาศภายในนะครับก็7หลังนะครับ7หลัง พูลวิลล่าอายุประมาณ10ปีนะฮะหลังหนึ่งสร้างนี่ก็เมื่อ10ปีที่แล้วนะครับก็ประมาณ2ล้าน หลังละ2ล้าน5นะครับ2ล้าน5 7หลังก็17ล้านกว่านะฮะ17ล้านกว่ารวมเฟอร์นิเจอร์รวมทุกอย่างก็ นะ17 20ไป20ตีต่ำๆ20นะฮะแล้วก็ นะครับมีลูกค้า เต็มนะฮะทุกวันนะฮะ high season เช่า วันละ 4,500 นะครับ low season ก็ 3,000 นะครับช่วงนี้ก็มีลูกค้า ประจำเข้ามาใช้บริการเรื่อยๆนะครับ นะครับเข้ามาดูชั้นข้างในนะครับชั้น1นะครับเป็นบ้าน2ชั้น2ห้องน้ำ2ห้องนอนนะครับชั้นแรกก็จะเป็นห้องโถงรับแขกนะครับก็สะดวกสบายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะฮะซื้อไปทำกำไรได้เลยนะครับเปิดบริการได้เลยนะฮะชั้น2นะครับ มีฐานลูกค้ามีกลุ่มลูกค้าให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจ นะฮะ พูลวิลล่า7หลัง7 unit นะครับ65ล้านบาทต่อรองได้สนใจติดต่อหน้างานนะครับอันนี้ขึ้นมาชั้น2นะชั้น2ก็2ห้องนอน2ห้องน้ำระเบียงสามารถทำเป็นอีกห้องหนึ่งได้นะครับสำหรับเจ้าของใหม่อยากจะตกแต่งโน่นนี่นั่นนะครับก็สามารถซื้อไปทำกำไรได้เลยนะฮะ